สามล้อรถถีบครับยังมีให้อยู่ครับ ร้านจะอยู่ติดตลาดไข่นกกระทา กาแฟ ชื่ออะไรบ้านยายมอน สวัสดีครับผม จุดนี้ประตูเชียงใหม่ ฝั่งซ้ายจะเป็นคูเมืองชั้นนอกครับ จะถ่ายให้ดูตลาดมันมีตลาดเล็กๆตลาดสด ต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นครับที่รถเข้าไปอะครับ อ๋อข้ามเลย เดินเข้ามาแล้วครับ ฝั่งขวาซุปกระดูก แม่โจ้ด้านหลังเราไปประตูช้างเผือกนะครับเอ้ยประตูเชียงใหม่ด้านหลังนะครับ ถ้าตรงไปนี้ก็จะไป วัดเจดีย์หลวงนะครับ โจ๊กประตูเชียงใหม่ ข้าวเจ้าข้าวนึ่ง เป็นตลาดสด มาเดินเล่นครับถ่ายให้ดูตลาดสด ติดประตูเชียงใหม่ ระวัง เป็นส้มโลยี่ห้า หอม ยี่ห้า ถ่ายให้ดู มัน มันฝรั่ง ไข่ผึ้งปิ้งไข่ผึ้งปิ้งก็มี ปลาส้ม ถ่าย ด้านหลังจะ ถ่ายด้านหลังประตูเชียงใหม่ครับ ลูก ไข่ไข่
สิบบาทนะคะ สิบบาท เดี๋ยวใส่ถุงค่ะค่ะข้าวหอม มาแล้วน่ะ
ก็จะมีเสื้อผ้า อาหารสดผลไม้ มีเจดีย์เก่าอยู่ด้านหลังด้วยครับ ข้าวโพด กล้วยครับกล้วย สตรอเบอรี่ ด้านในเป็นอาหารอาหารสด ไก่พวกหมู ปลาปิ้งหมูปิ้ง ส้มโหลสามสิบห้าสีทอง สายน้ำผึ้งห้าสิบห้า ผลไม้ยี่สิบบาทสับปะรด ปลาปลาส้มครับ
ปลาต้มครับ ปลาต้มเพชรบูรณ์ครับ ปลาต้มกำนันโจรเพชรบูรณ์ครับ
เดี๋ยวไปดู นู่นกันต่อ ถ้าตรงไปก็จะเป็น โรงแรม โรงแรมที่เป็นกำแพงอิฐแดงๆ กล้วยทอดกระบองทอดไข่นกกระทา อ้าวหมดแล้วครับ ย้อนกลับ สามล้อรถถีบครับ ยังมีให้อยู่ เคยถ่ายมาฝาก ให้ทุกคนได้ชมกัน ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ ด้านในเป็นร้านกาแฟ ชื่ออะไรบ้านยายมอนเนี่ยครับ เราเข้าไปดูนะครับ สวัสดีครับผม เอาเป็นลาเต้ร้อนนะครับผม ครับผม ครับผมใช่ครับ ร้านจะอยู่ติด ตลาดนะครับ อืมกาแฟโอเคเลยครับ ลาเต้ร้อน แก้วเทคเอาท์ครับซื้อกลับ